น้ำไหลแล้ว
บัดนี้น้ำไหลลงมา มันลงไสแน่พ่อ สงสัย
เว้าพื้นน้ำมันลงไสแน่ว่าติ เออ น้ำมันลงไสแน่ว่าติ
อันดับแรก อันดับแรก
มันมาจากเหนือแม่นบ่
จากเหนือแล้วลงไสบัดนี้
เหนือมันไหลมาปุ๊บ มันก็สิมาแม่น้ำโขง
น้ำโขง
เออ
แม่น้ำโขงแล้วไปไสบัดนี้
ลงแม่น้ำโขงแล้ว
เออ
แม่น้ำโขงแล้วมันก็สิมาลำน้ำพอง แม่น้ำพอง
น้ำพองบ้านโคกท่าเนี่ย
เออ นั่นสายบ้านเธอนี่
แล้วก็ไปไสอีกบัดนี้
จากแม่น้ำพองมันก็สิลงแม่น้ำซี <laughs> แม่น้ำซีแถวทางเลี่ยงบ้านผือ
โอ้ ซีแล้วไปไสต่อบ่
ซีแล้วก็ลงมูลตั๊วเนาะ
ซี
เออ
เออ มูลแล้วไปไสอีกบัดนี้
เอามูลแล้ว มูลแล้วก็ไหลลงทะเล
เอา ทะเลแล้วไหลลงไหนบัดนี้
ทะเลแล้วก็สิลงไปปากอ่าว
ปากอ่าว เออ ปากอ่าวแล้วไปไสต่ออีกบัดนี้ ไปไสต่อบัดนี้ ข้องใจ ข้องใจ
ปากอ่าว
เออ
ปากอ่าวกะลงไปดาวดิว
นี่ละดาวดิวลงไปไสต่อบัดนี้พ่อ
จากดาวดิว
เออ
กำปั้น สอสะแตก สอบ่จักเซา เคยขี้มูกแดงออกดังบ่
อยากที่พ่อ อยาก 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 อยาก
อยากขี้มูกแดงออกดังบ่
บ่ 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 บ่
กราบเจริญสุขสวัสดีครับผม พ่อแม่พี่น้อง ป้องกก ป้องกลาง ป้องปาย ทั้งไกล ทั้งไกล ทั้งใต้ ทั้งเหนือ ทั้งทวีปเอเชีย ทวีปยุโรป ทวีปอเมริกา ครับผม มื้อนี้มาพ้อกับผู้ข้าครับ นายโจศักดิ์ใจดี คนสูงขาวยาวใหญ่ไวมันสูงชะลูดตูดบานหัวล้านและเซ็กซี่ <laughs> เจ้าเก่าเจ้าประจำครับผม ต้อนรับเข้าสู่ช่องโจศักดิ์ใจดี Official ช่องหน่วยบริการความสุขครับ มื้อนี้นายโจศักดิ์ครับ นั่งอยู่กับลูกชาย หัวแก้วหัวขวด <laughs> บ้านเขาหัวแก้วหัวแหวน ไอ้นี่หัวแก้วหัวขวดครับผมพี่น้อง เออ คือทรงเหงาทรงเศร้าแท้เนาะ คือบ่ซื่นบ่หาว คือบ่ตื่นแขกตื่นคนเนาะ แก้ว
เอ้า พ่อสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี ครับผม ดอกแก้วกี่ตัวดอกงอกบ่ได้ก้มครับผม
เว้ย มันเป็นจั่งใดดอก จั่งนั่งอวยข้างให้กันว่ามันปิ้งปลารสเอารสไว้เนาะ
มันละบ่ซื่นบ่บานแม่บ่
มันบ่ซื่นบ่บานแนวใดลูก
น้ำท่วมแล้ว
โอ้ น้ำท่วม
บ่แม่นน้ำท่วมฟ้าเด้ น้ำท่วมนาเด้โดนน่ะ
น้ำท่วมนา
เออ เฮ็ดนาหลายปีนี่
บ้านโคกท่าน้ำท่วมแล้ว
น้ำท่วมแล้ว
ปาด มาสร้างว่าแต่อันเขาข่าวว่าน้ำท่วมจังหวัดขอนแก่น มาฮอดบ้านโคกท่า ฮอดตีนบ้านดอกแก้วแล้ว
แม่นครับ
แม่มันท่วมไฮ่ท่วมนาเรียบร้อย
ท่วมมาแล้ว นาหกท่งท่วมเบิดแล้ว
เฮ็ดหกท่งท่วมเบิดเลย
ครับ
ปาด มาเป็นแต่เลือตวนแต่พี่น้อง อันท่วมหลายปานใด ความลึกของน้ำท่วมส่ำใด
น้ำน่ะ
แม่น
ท่วมหัวผมแล้วว่ะ
น้ำท่วมหัว
โอ้ย ท่วมหัวผมปีแล้ว
ท่วม
ปีแล้ว
โอ้ กะสูงเติบ สูงเติบ <laughs> สูงเติบ อย่าไปหาเล่นน้ำนะลูกเด้อ โอ้ ท่วมหัวเลย
ท่วมหัว
แม่มันนี่ เอ๊ะ เป็นแต่เหลือโตนเนาะ ให้ว่าเขากำลังสอดมัน
แม่นครับ
จักสิได้กินบ่ได้กิน
บ่าย กำลังใส่ปุ๋ยบีซอยอย่างดี
โอ้ย กำลังสัตว์เนาะ
แม่น กำลังสัตว์ดิ่งๆ
นี่ล่ะ นี่ล่ะ เพิ่นว่าภัยธรรมชาติ พายุไม่มีรู
ก็น้ำท่วม มันเป็นหยังคือท่วมบ่
เอ้า กะพายุบ่มีรูอันนี้เนาะ
เป็นหยังบ่มีรู
เอ้า พายุโนรูนั่นแหม โอ้ บ้านโนกะไม่บ่ล่ะ บ้านเฮากะไม่มีรู พายุไม่มีรู
โอ้ โนรูแล้วก็แล้วเด้อตัวนี้
เว้าให้พี่น้องยิ้มไปซั่นละ สาเหตุที่น้ำมันท่วมก็เพราะว่าน้ำเหนือก็ไหลมา น้ำทางอุบลอีสานใต้เฮาก็ยู้ขึ้นมา มันก็เลยมาคากันอยู่ระหว่างขอนแก่น สารคาม ร้อยเอ็ด กาฬสินธุ์
เจ้าคือว่าไปเป็นกรรมการให้เขาบัดนี้
โอ้ย เป็นกรรมการได้ลือ น้ำมันสิพัดอีพอลง มันน้ำไหลแล้ว
บัดนี้น้ำไหลลงมา มันลงไสแน่บ่ สงสัย
เว้าพื้นน้ำมันลงไสแน่ว่าติ เออ น้ำมันลงไสแน่ว่าติ
อันดับแรก อันดับแรก
มันมาจากเหนือบ่
จากเหนือแล้วลงไสบัดนี้
เหนือมันไหลมาปุ๊บ มันก็สิมาแม่น้ำโขง
น้ำโขง
เออ
แม่น้ำโขงแล้วไปไสบัดนี้
ลงแม่น้ำโขงแล้ว
เออ
แม่น้ำโขงแล้ว มันก็สิมาลำน้ำพอง แม่น้ำพอง
น้ำพองบางคงคาเนี่ย
เออ นั่นสายบ้านเธอนี่
แล้วก็ไปไสอีกบัดนี้
จากแม่น้ำพองมันก็สิลงแม่น้ำซี <laughs> แม่น้ำซีแถวทางเลี่ยงบ้านผือ
โอ้ ซีแล้วไปไสต่อบ่
ซีแล้วก็ลงมูลตัวน่ะ
ซี
เออ
เออ มูลแล้วไปไสอีกบัดนี้
เอามูลแล้ว มูลแล้วก็ไหลลงทะเล
เอา ทะเลแล้วไหลลงไหนบัดนี้
ทะเลแล้วก็สิลงไปปากอ่าว
ปากอ่าว เออ ปากอ่าวแล้วไปไสต่ออีกบัดนี้ ไปไสต่อบัดนี้ ข้องใจ ข้องใจ
ปากอ่าว
เออ
ปากอ่าวกะลงไปดาวดิว
นี่ละดาวดิวลงไปไสต่อบัดนี้พ่อ
จากดาวดิว
เออ
กำปั้น สอสะแตก สอบ่จักเซา เคยขี้มูกแดงออกดังบ่
หยอกสิพ่อ หยอก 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 หยอก
อยากขี้มูกแดงออกดังบ่
บ่ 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 บ่
<laughs> สอจิกลิกจอกหลอก คือสาเหตุที่น้ำมันท่วมนะลูก อย่าไปโทษไผ
ครับ
คือมันเป็นฤดูกาล มันเป็นหน้าฝน คันฝนบ่ดีก็จ่มเด้คน ว่ามันแล้ง คันฝนดีเกินก็ธรรมดา เฮาต้องทำใจในเมื่อเฮาอยู่ที่ลุ่ม
เออ บัดนี้ว่าผม
ฝนมันตกน้ำมันก็เลยท่วม
ผมสงสัยอีกอันหนึ่ง เป็นหยังกบมันคือฮ้องเอาบัดนี้ ยามฝนสิตกเอา
กบเป็นหยังฮ้อง เอ้า กะสาเหตุที่กบมันฮ้องกับ สาเหตุที่กบมันฮ้องแม่นบ่
แม่นบ่
อ๋อ มันเจ็บท้อง ท้องมันปวด มันเลยฮ้อง
มันหยังมันคือเจ็บท้องมันเอา
โอ้ มันกินข้าวบ่สุก มันยึงท้อง มันกินข้าวบ่สุก มันเจ็บท้อง มันก็เลยฮ้อง
มันเกี่ยวกันอยู่ติ
เกี่ยว
เออ เป็นหยังคือข้าวบ่สุกบัดนี้
อ๋อ อันฟืนเปียก ฟืนเปียกดังไฟ ไฟมันก็เลยติดบ่ดี มันดังไฟบ่ติด ข้าวมันก็เลยบ่สุก
โอ้
ฟืนเปียก
เป็นหยังฟืนคือเปียกบัดนี้
ฝนตก ฝนตกฮำฟืน ฟืนเปียก เอาเข้าฮ่มบ่ทัน
บัดทีนี้เป็นหยังฝนคือตกบัดนี้
เอากบมันฮ้อง กบฮ้อง ฝนก็เลยตก กบฮ้องเอิ้นฝน ฝนก็เลยตก
เป็นหยังฝนคือตกบัดนี้
เอาก็ยังว่ากบมันฮ้อง
กบเป็นหยังคือฮ้องบัดนี้
มันท้องมันปวด มันเจ็บท้อง
ท้องมันอืด
เออ
เนี่ยท้องมันคืออืดบัดนี้
เอามันกินข้าวบ่สุก
เป็นหยังคือกินข้าวบ่สุกบัดนี้
เอาฟืนมันเปียกแหมแก้ว ฟืนมันเปียก ฝน
ฟืนมันเป็นหยังคือเปียกบัดนี้ เอา
ฝนตกฮำ ฝนมันตก ฟืนมันเลยเปียก เออ
ฟืนคือเปียกบัดนี้
ฝนตก ฟืนเปียก
เออ
มันก็เปียกตั๊ว ฝนตกฮำฟืนแหม เอาเข้าฮ่มบ่ทัน ฟืนก็เปียกตั๊ว
เอาฟืนหยังคือเปียกบัดนี้
เอาก็จั่งว่าฝนตก ฟืนมันก็เลยเปียก มึงบ่เข้าใจหม่องใดเดี๋ยวนี้แหม
หม่องใจที่ว่าฝนมันคือตก คือกบมันคือฮ้องบัด
กบมันฮ้อง ฝนมันก็เลยตก
เออ
ฝนตก พอกบมันฮ้อง
เป็นหยังคือกบมันฮ้องบัดนี้
ท้องมันปวด
เป็นหยังท้องคือปวดบัดนี้
ข้าวมันกินบ่สุก ข้าวมันกินบ่สุก
เป็นหยังข้าวคือบ่สุก สงสัย
ฟืนมันเปียก
อย่าใส่อารมณ์ อย่าใส่อารมณ์
ฟืนเปียก
อย่าใส่อารมณ์ อย่าใส่อารมณ์ ถาม ถาม สงสัย เข้าใจแล้ว
เออ ฟืนเปียก ฝนตกฮำฟืน ฟืนมันเลยเปียก
เออ
กบมันฮ้อง ฝนมันก็เลยตก
อย่ากัดแข้ว อย่ากัดแข้ว เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว เว้ย
ไอ้
ให้พี่น้องเพิ่น
บักกอกทั้งเล็บหยุมจักบาทดอกเว้ย
อุ้ย
สอบจิกลิกจอกหลอก <laughs> เดี๋ยว สงสัยแฟนคลับทักเข้ามาหลาย โทรหาดอกแก้วบ่ติด มันเป็นจังได๋พ่อใหญ่โจ ซั่นว่า เออ บ่จะว่าแต่หมู่เจ้าโทร พ่อใหญ่โจโทรก็โทรบ่ติด อันพี่น้องเอ้ย
บ่แม่นเบอร์นี้นี่นะครับ
ฮะ
บ่แม่นเบอร์นี้นี่
เบอร์เป็นหยังคือโทรบ่ติดกัน
เว้ย รุ่นใหม่
ใช้โทรศัพท์รุ่นใด
รุ่นไล่ข้ามหมดเนาะ
โอ้ ใช่ เอามาเบิ่งกันนะ โทรศัพท์รุ่นใด มันคือโทรหายาก เอามาอ้างพี่อ้างน้องกันดู โทรยากแค้นพะโล้พะงานเว้ย โทรศัพท์ก็ได้ โอ้ย เบิ่งโทรศัพท์ที่ดอกแก้วใส่พี่น้อง เออ แม่นหยังแก้วนี่
โมโตโรล่า
ป๊าด มัน เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆ พี่น้อง <laughs> โทรศัพท์ดอกแก้ว <laughs> โมโตโรล่า ป๊าดโถแก้ว มันใช้ได้อีหลีติ
ได้บ่
อันพอโทรเข้าสู่มือเครื่องนี้ติ
นี่ หาคลื่นนี่ รุ่นใหม่มันคลื่นแรง เพราะว่ามันยังแรงบ่ได้ อีอุ่มโทรตามตลอด
โอ้ ใส่ของใหม่บ่ได้ คลื่นดีบ่ได้เพราะว่าอีอุ่มโทรตามตลอด
แม่น แม่น
เออ เดี๋ยว เอาโทรศัพท์กับนายเนียบใส่กันดูแก้ว เบ้ย โทรศัพท์กับคนมันเป็นตาฮักคือกันเด้อพี่น้อง โอ้ ใส่รุ่นดีบ่ได้
บ่ได้ เมียโทรตาม
อีอุ่มโทรตาม โอ้ย พอโทรบ่หันกับมีแต่ว่าหมายเลขของท่านกำลังเข้าสู่บริการฝากข้อความมันว่า
คลื่นมันบ่มีปานใด
โอ้ย เอาจังซี่ซะ เอาจังซี่ซะ เดี๋ยวพ่อสิหาให้ใหม่เครื่องหนึ่งดอก พอดี
จังได เอาจังได
พอดีพ่อมีอยู่เครื่องหนึ่ง
แต่ว่ารุ่นห้อยเกียร์เด้อ
บ่แม่นรุ่นห้อยเกียร์ คือโทรศัพท์เครื่องนี้เนาะ นี่ พอดีพ่อใช้อยู่สองเครื่อง พอดีเครื่องนี้มันมีอยู่นี่ก็เลยสิเอาให้ลูกชายพี่น้องนี่เป็นรุ่น Oppo Oppo
อปโปโอโปโอโปอัปโปอันนี้มันปีโป้ด้วยนะ
นี่เอาพ่อสิมอบให้ไว้เป็นมูลเด้อนี่
กระทั่งผมจะแลกครับพ่อ
ฮะ
พ่อเอาเครื่องนี้ไป
โอ้ยแลกกันเลยติเพื่อบ่เป็นการเสียเปรียบ
แม่น
แม่มึงอันนี้มูลลูกไส้พี่น้อง
อันนี้ฮะเจ้าหนี้โทรมาบอกอะเชื่องไว้
อันนี้มูลลูกไส้ให้พ่อไว้อันนี้มูลพ่อสิให้ลูกไส้ไว้เอารับมอบ เออใส่ให้เป็นใส่ให้ค้ำให้คูณใส่ให้มีประโยชน์อย่าไปใส่เล่นเกมเออให้ใส่
มื้อแรกมึงโทรหากูเด้อเมียเด้อ
โอ้ยเดี๋ยว เปลี่ยนเบอร์เขาเปลี่ยนแต่ว่าเปลี่ยนเครื่องบ่เปลี่ยนเบอร์มันก็สิบ่โทรคือเก่าติแก้ว
โทรคือเก่า
โทรคือเก่าเออ
ทีนี้ข่าวว่าทำธุรกิจที่บ่ซุมื้อ
ฮะธุรกิจกะเฮ็ดแหน่ธรรมดานี่ล่ะ
คือว่าปลูกบักนาวอยู่หลังบ้านเต็มเนี่ย
โอ้ปลูกบักนาวก็มีพอได้อยากได้กินอยู่บักเอาบักเฮยมานำบ่นี่
มา
เดี๋ยวเอาโทรศัพท์ให้แล้วกะให้ค้ำให้คูณให้ได้เพิ่งพาอาศัยโทรไปให้ติดเด้อลูกเด้อโทรไปให้มึงรับสายแน่
บ่ค่อยได้บายหรอกกันได้มาแล้วได้ไปแล้ว
เป็นหยัง
สิเฮ้ยไปเล่น
บักสีเฮยยึด เอากะ
เฮ้ยเฮ้ยมามาหาปูเร็ว
ย่ำใส่ มันมานำอยืนบ่มื้อนี่
ย่างกับมา
เอาใส่ล่ะ
นี่
ใส่ล่ะ
นี่ครับ
โอ้ นี่หลาน หลาน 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 นั่ง นั่ง หวัดดีครับพี่น้อง หวัดดีครับพี่น้อง อันนี้หลานสาวมาพี่ พี่ เร็ว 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 มาทางพี่ มาทางพี่ นี่มาทางพ่อลุงนี่ นี่ อันนี้พี่ยังมาพี่ตัวมันยังเข้ากล้องลูก นี่ นี่มานี่ มานี่ นี่ อันนี้หลานสาว
หลานสาว เอาลูกผู้ใดบ่
ฮะ เอาลูกไอ้นักร้องสาวเสียงพัดชา
ผู้ใดเนาะพัดชา ผู้ใดพัดเล่า
เออ ผู้ใดกัดอยู่ในใจนี่แหละ อันนี้น้องเพลง น้องเพลง สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าลูก สวัสดีจ้าเร็ว สวัสดีจ้าน้องเพลง น้องเพลง น้องร้องเพลง อันนี้บ่าวสีเหย โอ้ย ใหญ่เป็นบ่าวแล้ว ใส่มึง โอ้ ผมปกหนาว่ามันหลิวเตอหัว
หลิวเตะหัวแล้วว่า
อันนี้หลิวเตะหัว
เออ
เอา เดี๋ยว บ่มีบักนาวกินติอยู่บ้าน
ก็บ่ปานใดแล้ว น้ำมันท่วมเบิดแล้วแม่ปลูกไว้ไหม
โอ้ น้ำท่วมเนาะ เอาจังซี่ เดี๋ยวพ่อใหญ่
แต่
พ่อปลูกไว้อยู่
น้อยนา น้อยนาก็ท่วมหมดแล้วเดี๋ยวนี้
ท่วมหมดแล้ว ไอ้ป่าบักถั่ว ป่าบักเขียบที่เฮาไปถ่ายนั่นเรียบร้อย
อย่าไปถามหามัน
โอ้ เป็นตาเหลือตนพี่น้อง เอาจังได๋ก็ส่งแรงใจมาให้ดอกแก้วกับบ่าวสีเหยเด้อพี่น้องเด้อ ให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยดี อีกบ่โดนดอกแก้วมันก็สิบก คาดว่าอีก 3 เดือน <laughs> บ่โดน บ่โดน
เฮ้ย ว่าผมบ่พอใจตอนนี้ล่ะ
บ่พอใจตอนใด
เจ้าหนี้ปุ๋ยมันมาถามเลยเด้
เจ้าหนี้ปุ๋ย
ปุ๋ยบีซอยแหม ผู้ใดผู้
เอา
เป่าลงไง แต่ว่าลง 20 สอบพุ่นน่ะ
เออ กะธรรมดา
เซ็นไปก่อนเด้อ
เออ อย่าปาก อย่าปากแฮง อย่าปากแฮง เจ้าของบริษัทเพิ่นสิได้ยิน เพิ่นใส่เครดิตพ่ออยู่ตอนนี้ <laughs> เอาปุ๋ยมาให้ลูกชายก็เงินเซ็นพี่น้องเอ้ย คันบ่แม่นบีซอย คันเจ้าของบริษัทบ่ใจดีนี่บ่ได้ครับ
บ่ได้เด้
เออ อันนี้ก็ยังน้ำท่วมก็ดูแลกันเนาะลูกเนาะ เอา
แต่ว่า เอา แต่ว่าแซ่บแซ่บแซ่บอันนึง
แซ่บอีหยัง
แนวขาดบ่ได้คือ ตามในเฮือนในซานโน่นนี่แหละ ปะโบนั่นละแนวส่งเครื่อง
โอ้ น้ำปลาร้าตราไก่ทอง เอ้ย ของดีต้องมีตั๊ว ของดีที่ทุกคนต้องมี เอ้า เดี๋ยวเฮาไปเก็บบักนาว เดี๋ยวสิพาบ่าวสีเหยกับพ่อมันนี่ไปเก็บบักนาว
บ่มี บ่มีตอตั๊ว
บ่มี มีแต่แตน ต้นใดอยู่สูง หน่วยใดอยู่สูงให้ลูกมันเก็บ หน่วยใดอยู่ต่ำให้พ่อมันเก็บ <laughs> ไปพี่น้อง ไปเก็บบักนาวนำกันครับ
โอเค
เห็นไป เห็นต้นบักนาวไปลูก
นี่เด้
ปาด ต้นบักนาวกับคน
ดก แม่ ดก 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 ดก
อันนี้ละบักนาวพ่อใหญ่โจศักดิ์ปลูกไว้
ก็เก็บอันสูงเลย
ฮู้จักหน่วย ฮู้จักหน่วยอ่อนหน่วยแก่บ่ล่ะเฮ้ย
เอาเบิดอย่างเดียว
ว้าย เอาเบิดมันสิเป็นมีน้ำลือ ครับ ตอนนี้
เขาคั่นว่า
ดอกแก้วกำลังเก็บบักนาวนะครับ
เอามาเลยครับ บัดนี้ครับ
แม่มึง
บ่ได้ก้มเขาเลยครับ
เบิ่งเอาหน่วยแก่ๆ เด้อ สีเหยเอ้ย หน่วยบ่แก่อย่าเอาลูก มันบ่มีน้ำนี่
เก็บอยู่
เออ
นี่เด้ นี่เด้
อันหน่วย เบิ่งซุมมันหล่นอยู่พื้นไหมเฮ้ย เฮ้ย มันหล่นอยู่พื้นเห็นบ่ พุ้นน่ะ ซุมมันหล่น
นี่เด้
หน่วยบ่แก่อย่าเอา เอาไว้มันเป็นน้ำ พุ้นหน่วย อันซุมมันหล่นอยู่พื้น เก็บเอา
เอาถุงมาใส่เถอะ
ได้แล้ว ลูกชายข่อย
นี่ว่ามีตอมีแตนเลย
บ่มีดอก
เออ โอ้ย หลุดซ้ำ ดีแล้ววะ
ซุมมันหล่นอยู่พื้นนะลูก มันบ่ทันได้ มันทันได้แก่
เอาไปเฮ็ดน้ำยาล้างถ้วย
นั่นละ มันทันได้แก่ มันอันนั้น อันนี้หน่วยหนึ่งแม่ยา ยาแก้ว ฮะ เห็นไหม อยู่เหง้าเห็นไหม เขียวๆ เห็นไหม
เน่าเน่าเน่า เอาถุงมาได้ไง
ถุงมา อันใดมันเน่าอย่าเอา
โอ้ย
เอาหน่วยมันบ่เน่า
ปากแหล่ปี้ๆ ให้
เอาปากคือแหล่คือมุมคือเมาใส่บัดนี้
ไปเก็บหมากนาวนึงแล้วครบอันดอกอัญชันมานึงแล้ว
ว่ามันไปเล่นเป่ายางกับบักสีเหย
นี่แหละ ครบดอกอัญชัน
ได้หลายปานใดบักนาว ยกขึ้นให้พี่น้องมึงดู โอ้ย ชุดแรกเก็บไปรอบนึงแล้วพี่น้องนะครับ บักนาวพ่อใหญ่โจศักดิ์ปลูกไว้ พอได้พี่น้องได้อยากได้กิน
พันธุ์ไหนวะ
บักนาว บักนาวแป้น บักนาวแป้น
นึกว่าพันธุ์มหาชนก
บ่ มาอันนั้นบักม่วงต้น รับประกันส้มทุกหน่วย
อ๋อ อันหวานเดียวบัดนี้
คันหวานเอามาคืน เอ้า ลาพี่ลาน้องนะครับ
ขออนุญาตลาพี่ลาน้องนะครับ
อวยพรให้พี่น้อง อวยพรผู้ที่บ่ทันน้ำท่วม
ก็ดีใจนำครับ
เออ แล้ว
ผู้น้ำท่วมก็ดีใจนำครับ
ดีใจนำหยัง
เอ้า ดีใจตัว
ดีใจเรื่องใด
เรื่องบ่เคยท่วมก็ท่วมนะ
ยามบ่มีเอิ้นหามันแม่นบ่
ครับ
เอาครับผม คลิปนี้พ่อใหญ่โจศักดิ์พร้อมด้วยลูกชายดอกแก้ว และก็หลานชายท้าวสีเหย
ครับผม
ลาพี่ลาน้องลงแต่เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ ผู้ใดที่น้ำท่วมก็ให้น้ำลดลงในเร็ววัน
ลดลง ลดลง ผู้ใดที่มาเก็บนี่ครับ ปุ๋ยก็อย่าฟ้าวมาเก็บ
เออ ผู้ที่บ่ท่วมก็อย่าท่วมเด้อนะครับ
เห็นใจผู้มา น้ำท่วมแน่นี่ครับ ปุ๋ย
ครับผม ผู้ที่ท่วมแล้วก็ให้น้ำลดไวๆ เฮ็ดจั่งใดมันหลีกเลี่ยงบ่ได้เนาะ
ครับ
นะครับ สิย้ายบ้านหนีก็บ่ได้เด้ เพราะว่าพ่อแม่เพิ่นพาอยู่หั่น เฮาก็ต้องสู้ต้องดันอยู่หั่น มันบ่ได้ท่วมตลอด
นี่ล่ะเพิ่นว่าปูสังกะสา หญ้าสังกะสี
หญ้าสแตนเลสแล้วซุมื้อนี้
เนี่ย
มันบ่ได้ท่วมซุยามดอก แม่น อีกบ่โดนดอก บ่เกิน 3 เดือนก็ลด คือดอกแก้วว่านั่นล่ะ สู้ๆ คือดอกแก้วนี่พี่น้อง
ลดขึ้นลดลง
ลดลงตัวเนาะ
เอ้า เพิ่นก็ว่าสิปล่อยมันเรื่อยๆ เรื่อยๆ
ตอนนี้เขื่อนอุบลรัตน์ก็ประกาศฉุกเฉิน ภาวะฉุกเฉิน เคลื่อนย้าย ขนย้ายคน ขนย้ายสิงสาราสัตว์ที่อยู่ใกล้
แม่นครับผม
อยู่ใต้เขื่อน
เพิ่นสิเฮ็ด
อยู่บริเวณเขื่อน เพราะว่าเพิ่นปล่อยน้ำระบายออกเด้
เพิ่นเฮ็ดจั่งนี้เรื่อยๆ เด้
แม่นหยังหั่น เรื่อยไหม
เรื่อยๆ
โอ้
ปล่อยเรื่อยๆ
โอ้ อ่อนซ้อนมุกลูกไส้นำบ่ทันพี่น้อง เอาล่ะครับผม จั่งใดก็ให้พี่น้องมีสุขภาพแข็งแรง
นะครับ อย่าเจ็บ อย่าไข้ อย่าจนนะครับ
พิบัติ
สู้
จากน้ำท่วมนะครับผม อีกบ่โดนบ่นานมันก็สิคงสิเบิดไป สำหรับผู้ที่บ่ท่วมนะครับ พื้นที่สูงกะส่งแรงใจมาให้กันและกันเด้อพี่น้องเด้อ มีข้าวปลาหน้าน้ำ ข้าวสารอาหารแห้งก็มาเยี่ยมมายามกัน
อาหารแห้ง ครับผม ข้าวสารอาหารแห้ง
ข้าวสารอาหารแห้ง เอามาเยี่ยมมายามกัน
ข้าวสารก็ได้ อย่าตากมามันสิแห้ง
บ่ตากมามันสิแห้งลือนะครับผม นึ่งข้าว ดอกแก้วว่านึ่งข้าวบ่ได้ก็สิไฟข้าวสารกินเอาดอก ว่าซั่นว่าส่งมาให้โลด <laughs> เอ้า โชคดีมีชัยครับพี่น้อง ปลอดภัยจากน้ำท่วมสู่ผู้สู่คน สวัสดีครับ